แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเหกล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเหไปจนไกล เมื่อเล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดแต่รักลูกปากดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนาอะไรมิใช่ได้นาเพราะค่าน้ำนม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ให้
นี่แหละประเทศไทยคืนวันอังคารนะครับ บรรยากาศยังอบอวลไปด้วย ความรักความอบอุ่นระหว่างแม่กับลูกนะครับ เนื่องใน วาระวันแม่แห่งชาติเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ผมก็เลยมีแขกรับเชิญพิเศษเข้ามาเพื่อเสริมบรรยากาศแห่งวันแม่นะครับ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วครับพี่ต้อยสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่วัดครับพี่วัดนี่
สวัสดีครับคุณโดม
เวลานี้กลายเป็นแขกรับเชิญนะคุณวัดนะอ่า
จะเรียกว่าแขกรับเชิญดีไหมเป็นผู้ร่วมรายการเนาะพี่
อ่า อ่าเป็นผู้ร่วมรายการ
ร่วมกันเสวนาการพูดคุยกัน
เป็นผู้มาร่วมแจม
ครับ ก็เพลงเมื่อกี้ วัน
ค่าน้ำนม
เป็นเพลงค่าน้ำนมใช่ไหมพี่ต้อย
ค่าน้ำนม
ครับสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง
เกิดได้ยัง
ยังไม่เกิดดีกว่ามั้งพี่
เป็นฝุ่นอยู่ที่ไหน
สอง สอง
นะฮะ
ก็ไม่รู้
พันสี่ร้อยเก้าสิบสองเนี่ยต้อยอายุสองขวบ
เก้าสิบสอง
พี่อายุสองขวบคุณวัด
เลยครับ ครับ
สองขวบนี่
ผมก็ยังอยู่กับคุณโด่งอยู่ฮะเนี่ย
นั่นแหละฮะ
วันในอากาศอยู่ตรงนั้น
เอายังไม่เกิดเหมือนกัน
ยังอยู่ในอากาศ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองโอ้
ยัง
หลังสองสี่เจ็ดห้ามายี่สิบกว่าปี
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง
ใช่ไหมฮะ
นี่ก็ก่อนที่จะมีทีวี เอ่อ
สองสี่เก้าแปด
สองสี่เก้าแปดทีวีช่องแรกของประเทศไทย
ทีวีช่องสี่บางขุนพรหม ครับ
อืม
บังเกิดขึ้นคือสองสี่เก้าแปด
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเพลงนี้นะเป็นปริศนาธรรมมาก
ครับ
ครับ
คือคุณวานิชจรุงกิจอนันต์เนี่ยเขาเคยเขียนเอาไว้
ครับ
ครับ
ในหนังสือตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ว่า
ครับ
มันเป็นอันนี้เขาเรียกร้อยแก้วหรือร้อยกรองนะ
เป็นร้อยกรองครับ
เป็นร้อยกรองที่
เพราะว่ามีสัมผัสปึ๊บปึ๊บปึ๊บระหว่างบท
อ่าเขาบอกว่า อ่าเขาเรียกมันมีสัมผัส
ระหว่างวรรคและก็ระหว่างบท
ค่ะ
อืม
แม่นี่มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
อ่า
ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล
ที่เฝ้าหวงห่วงลูกแต่หลังไม่ยังนอนเปล
คุณคุณวานิชว่ายังไงครับกับเรื่อง
คุณวานิชบอกว่า
ครับ
เป็นบทร้อยแก้วที่สมบูรณ์แบบที่สุด
อืม
ทุกท่วงทำนองทุกบรรทัดเนี่ยมีความหมายลึกซึ้ง
ครับ
จนกระทั่งณวันนี้ก็ยังไม่มีบทร้อยแก้วเกี่ยวกับแม่เนี่ยที่ไพเราะเท่าที่อาจารย์
ไพบูลย์บุตรขัน
พูด อาจารย์ไพบูลย์บุตรขันเขียนไว้
แต่งเอาไว้ครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองครับ
ครูไพบูลย์ แต่งเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง
ครับ
ทีนี้มันก็มี พี่คิดมานานแล้วนะ
ครับว่าไงครับพี่
วันนี้จะต้องหาคำตอบทำไมถึงต้องเป็นผู้ชายร้องคะทำไมไม่เป็นผู้หญิงร้อง
เออ ใช่เพราะว่าเป็นเพลงค่าน้ำนม
ครับ
นี่ยังกับพูดกับครูไพบูลย์
น่าจะแม่ร้อง
<laughs> ในฐานะที่เขียนประวัติครูไพบูลย์เนี่ย
ครูไพบูลย์ครับ เพราะว่า
ครับ
ทราบไหมฮะ
พี่พี่วัดนี่จะทราบเรื่องของครูไพบูลย์บุตรขันเยอะมาก
เออ
คือ
ครับ
เพลงนี้ บันทึกเสียงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง วันที่ สี่ มิถุนายนนะครับ
ฮะ
ร้องโดยชาญเย็นแข แต่งโดยไพบูลย์บุตรขัน
เออคุณชายยังแค่
ควบคุมการบันทึกเสียงวงดนตรีโดยสง่าอารัมพี
ครูงา
ที่ห้องอัดเสียงเฉลิมไทย ชั้นบนของเฉลิมไทยนะฮะ
อ๋อ อ๋อฮะฮะฮะ
ครับก็ คือที่มาของเพลงนะครับเท่าที่ ครูไพบูลย์เนี่ยได้รับสมญาในยุคนั้นว่าผู้พิชิตเพลงแม่
อ๋อเหรอคะ
คือเป็นคนที่แต่งเพลงเกี่ยวกับแม่ได้ดีที่สุดและไม่ใช่เฉพาะเพลงค่าน้ำนม
มีเพลงอะไรคะ
ยังมีเพลงโอ้ชนกชนนี ประมาณ หกเจ็ด เพลงนะฮะ
อ๋อ
เพลงชั่วดีก็ลูกแม่คำใดไม่ซึ้งเธอตึงคำว่าแม่โอ้น้ำใจปกแผ่
อืม
วินัยจุลบทสปะร้อง
นี่เดอเดอน้อยคลอยใจ
ครับ
อ่า
อืม
เดอเดอดีเดอเดอจำได้แล้วเพลงนี้
คือครูไพบูลย์เนี่ย ทำไมถึงแต่งเพลงถึงได้สมญาว่าเป็นผู้พิชิตเพลงแม่ก็เพราะว่าในชีวิตท่านน่ะ ช่วงที่ก่อนแต่งเพลงนี้ ช่วงที่แต่งเพลงนี้ นั่นแหละก็คือว่า หลังจากที่เดินสายคณะละครเร่ไปแล้วแล้วพอกลับมา คือเดินสายภาคใต้ภาคอีสานตามภาษาคนหนุ่มไปกับครูพลานบูร
อืม
จงเอ่อจวงจันทร์จวงจันทร์จันคนา
จงรัก เออจงจงจันจันคณา
ฮะพ่อของจงรัก
อ๋อค่ะ
ก็ ติดโรคมานะครับและจนทั้งโรคนั้นมันก็เรื้อรังและกลายเป็น พูดกันตรงๆนะครับโรคเรื้อนนะฮะ
อืม
โรคเรื้อนก็คือเนื้อตัวจะ
เป็นเม็ดเป็น
เป็นเน่าพูดง่ายตัวเน่าปากจมูกตาก็โหเปลี่ยนรูปไปหมดคนก็กลัวเพราะว่า สมัยนั้นโรคเรื้อนเนี่ย
เป็นโรคร้ายแรง
รักษาไม่ได้รักษาไม่หาย
เป็นโรคติดต่อร้ายแรง
เป็นโรคติดต่อร้ายแรง
คือโรคทางผิวหนังนี่เอง
ก็ต้องนอนใบใบตองเนี่ยใช่ไหมพี่
ครับ อ่าพอพอมันพอเน่าเฟะเนี่ย
ฮะ
แต่ยุคหลังรักษาได้นะครับ
ครับ
ภายในเวลาหนึ่งปีหกเดือนรักษาได้แต่ว่า
ค่ะ
มันจะกินจมูกกินปากอะไรไปหมดฮะ
อืมอืม
หน้าตาจะผิดเพี้ยนไปหมด
ก็ก็เรียกว่าผู้ป่วยเนี่ย
สมัยก่อนคน
คนคนก็ไม่อยากเข้าใกล้ละ
ก็ไม่อยากเข้าใกล้แต่มีแม่คนเดียว
ครับ
คือไปเดินสายมาแล้วก็พอป่วยแล้วเนี่ยใครก็ไม่อยากดูแลเข้าใกล้ ก็กลับมาอยู่บ้าน
ก็ก็มีแม่ที่คอยคอยดูแล
บ้านอยู่ที่ปทุมธานี
ฮะ ครับ
หมู่บ้านท้องคุ้งอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี นะฮะ
อืมค่ะ
กลับไปนอนอยู่บ้าน แม่คนเดียวที่
ที่ไม่รังเกียจเลย
ดูแลรักษาไม่รังเกียจลูกไม่กลัวติดโรค
ค่ะ
แล้วก็คอยตัดใบตองเนี่ยมาให้รองนอน
อืม
เพราะว่าน้ำเหลืองน้ำหนองมันก็ไหล
มันนอนนอนบนผ้าไม่ได้นะติดหมด
ถ้าเป็นที่นอนเบาะอย่างเงี้ยมันก็จะติดแผลเจ็บนะฮะ
อืม
อ๋อ
ก็รองด้วยใบตองแล้วแม่ก็เก็บใบตองไปทิ้งแล้วตัดใบตองมารองให้ใหม่ มันจึงเกิดเพลงนี้ขึ้นมาครับว่า เพลงที่เนื้อร้องที่บอกว่าเมื่อเล็กจนโตโอ้แม่ถนอมแม่ผายผอมย่อมเกิดแต่รักลูกปักดวงใจ เติบโตโอ้เล็กจนใหญ่คือตั้งแต่เล็กเป็นเด็กแม่ก็เอาให้นอนเบาะนะให้กินนม นี่โตแล้วแม่ยังต้องมาตอนเป็นเด็กแล้วแม่เปลี่ยนผ้าอ้อมตอนขี้ตอนเยี่ยวนะฮะพอโตแล้วแม่คอยเปลี่ยนใบตองให้เพราะว่าเป็นหนองน้ำเหลือง
อืม
อืม
นี่แหละหนาอะไรไม่ใช่ได้หนาเพราะค่าน้ำนมนะครับ คือถึงได้เป็นคนที่แต่งเพลงเกี่ยวกับแม่ได้
ซาบซึ้งมาก
ซาบซึ้งดีที่สุด หกเจ็ด เพลงนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเด่นที่สุดก็คือเพลงค่าน้ำนมซึ่งผ่านมาแล้วหกสิบกว่าปีคนไทยก็ยังร้องเพลงนี้กันอยู่นะครับ
อืม แล้วก็ยังใช้เพลงนี้เป็นเพลงใน
ก็เป็นเพลงประจำวันแม่
ประจำวันแม่อยู่
นะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือที่มาของเพลงอันนี้ แล้วทีนี้จากครูไพบูลย์ก็ไปถึงผู้ร้องก็คือคุณชาญเย็นแขนะฮะ
คุณชาญเย็นแข
คุณชาญเย็นแขได้ บันทึกอันนี้บอกว่า ความจริงผมไม่ได้มีเจตนาที่จะได้ร้องเพลงค่าน้ำนม ผู้ที่ควรจะได้ร้องก็คือเพื่อนผมคุณบุญช่วยหิรัญสุนทรเขาเป็นนักร้องอัดแผ่นเสียงคือดังมาก่อนนะฮะ
อืมค่ะ
กำลังโด่งดังกับเพลงน้ำตาแสงใต้นะฮะ
โอ้โหเพลงนี้
น้ำตาแสงใต้นะฮะ
อื
อ่าฮะ
ม
ห้องอัดเสียงสมัยนั้นอยู่ชั้นบนของโรงภาพยนตร์เฉลิมไทยนะฮะ
เรื่องพันท้ายนรสิงห์
เหรอครับ
น้ำตาแสงใต้เนี่ยจากละครเรื่องพันท้ายนรสิงห์ค่ะ
ครับ ทีนี้คุณชาญเย็นแขเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของสง่าอารัมพี
ค่ะ
พูดง่ายเส้นใหญ่
เส้นใหญ่
<laughs> เส้น
ก็เลยได้ร้องเพลงนี้นะ
ก็เลย
คุณสง่าเนี่ยแบบเป็นคนจัดการ คือไพบูลย์บุตรขันแกป่วยฮะ แต่งเพลงสง่าก็ไปจัดการดนตรีแล้วหานักร้องเอาเอง
ฮะ
อ่า
ไพบูลย์ไม่ได้มาบอกเพราะว่าไม่กล้ามา แสดงตัวให้คนเห็นว่าตัวเองเป็นคนแต่งเพลงนี้นะต้องเก็บตัวอยู่ในห้องมืดๆนะฮะชีวิตท่านเป็นอย่างนั้น
น่าสงสารมากก็
ทำทำไมฮะเพราะอะไรฮะ
ก็อายคนไง
ก็เป็น
เพราะว่าสภาพ
ตัวเองแบบมือแบบ
เป็น
อ๋อ
หูปากจมูกเนี่ย
สมัยก่อนเนี่ยนะพี่จำได้ตอนเล็กๆเนี่ยจะเห็นคนเป็นโรคนี้เยอะนะคะ
ครับ
ครับ
เขาเรียกเขาเขาเขาสมัยก่อนเขาเรียกว่า
โรคเรื้อน
กุดถังเหรอพี่ใช่ไหม
ขี้เลื้อนกุดถัง
อาขี้ทูดกุด
อ่า
เออขี้ทูด
ถัง ครับ
เออจะเป็นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โรคนี้จะไม่ปรากฏเลย
อ่าไม่ไม่ไม่มีแล้ว
สมัยก่อนนิ้วเนื้อมืออะไรเนี่ย
ก็เป็นไม่เลือกนะคือคนรวยคนจนเป็นได้เหมือนกันหมดนะฮะใน
นะฮะ
อ่า
สมัยนั้น
แล้วก็
อ่า
นะฮะ
สง่าเอ้ยไม่ใช่ ชาญเย็นแขก็บอกว่าวันนั้นเป็นวันที่สี่มิถุนายนพศสองสี่เก้าสอง
ฮะ
ผมจำได้เพราะจดบันทึกไว้ว่าถึงคราวที่ผมจะได้มีชื่อเสียงโด่งดังในทางเพลงนะ
คือรู้ล่วงหน้าเลยเหรอครับว่าร้องเพลงนี้แล้วจะดัง
บันทึก
แสดงว่าแก
เขาพูดย้อนหลังเขาพูด
ไว้เลย พูดย้อน
เอาแค่พูด
ย้อนหลัง
หลังอ๋อก็พูดย้อนหลัง
ย้อนหลัง
แต่ถ้าคนฟังเพลงนะจะรู้ฮะ
ค่ะ
ว่าว่าดังแน่เพลงนี้
อ่า
ใช่ครับเพลงไหนโดนไม่โดนเนี่ย
เพลงนี้
ก็เหมือนอย่างอย่างสมัยนี้เขาออกเพลงก็เดาได้เลยว่าเพลง
ใช่
เดาได้เลย
นี้ดังไม่ดัง
แล้วสมัยนั้นน่ะ สถานีวิทยุมีอยู่สองสถานี
ครับ
นะหนึ่งปนกับเจ็ด พี เจ สาราแดงอะไรพวกนี้ยุคยุคสองสี่เก้าสองนะฮะครับ
เจ็ดพี เจ อะฮะ
อ่าฮะเจ็ด พี เจใช่ไหมฮะ
เออถ้าถ้าถ้า
ใช่ไหมฮะ
หนึ่งปนเนี่ยพี่รู้แหละ
แล้วก็
พี่ยังเคยจัดหนึ่งปนทันอยู่เลยนะ
ของ เลยครับ
โอ้โห
เออเออพี่
ยังทันนะแล้วก็มี
อย่าว่าแต่จัดเลยผม
จัดรายการเพลงหนึ่งปน
มีกรมโฆษณาการ
ผมนี่ ได้ยินยังไม่เคยได้ยินเลย
อ่า
สถานสองสามสถานีเท่านั้น
พี่ ฮะ
อ่
เองอ่ะ
ครับผม
า
ปีนึงนะมีเพลงไม่กี่เพลงยุคนั้นถ้าเพลงไหนดังนะ
แป๊บเดียว
เปิดกันทั้งวัน
ข้ามปี
เปิดกันทั้งวัน
ดังข้ามปี
เปิดทั้งวัน
ด้วยนะ อ่าเปิดทั้งวัน
ไม่เหมือนสมัยนี้ดังแป๊บหายแป๊บหายเพราะว่า
เอาของใหม่มาแล้วเนี่ยฮะ
อ่า
นะวันหนึ่งออกกันเป็นสิบเป็นร้อยเพลงนะฮะ
อ่า นะครับ
เพลงนี้แล้วไงครับประวัติของเพลงนี้อีก
ก็คือเดิมเนี่ยชาญเย็นแขเป็นนักร้องสลับฉากหน้าม่านละครคณะศิวารมที่โรงภาพยนตร์เฉลิมนครนะครับ
เฉลิม อ่า
ก็เลย สนิทกับคุณสง่ารำพีพูดง่ายเด็กปั้นเด็กปั้น
อ่าอ่า เด็กปั้นเขา
อ่าตอนนั้นแกอายุ
คุณสง่าก็เห็นคุณบุญช่วยมาร้องไม่ได้
คือบุญช่วยเนี่ยอะไร ตอนนั้นอยู่ในห้องอัดนะครับ เวลาอัดเขาจะวงดนตรีกับนักร้องจะพร้อมกันไม่เหมือนสมัยนี้ที่
อ่าไม่เหมือนสมัยนี้
นักดนตรีมาอัดทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้น
อ่าอ่า
มันมีตั้งสามสิบสองลายนะ
นักร้องมาทีละประโยค
นักร้องก็มาอัดทีละคำแก้แก้และช่วยเครื่องคอมช่วยอีก
อ่า อ่า
เสียงไม่ยาวแก้ฮะ
เดี๋ยวนี้เขาสมัยก่อนไม่ได้เลยค่ะ
ก็บอกว่าคุณ คุณบุญช่วยไปเชียงใหม่นัดว่าสิบนาฬิกาจะมาอัดแผ่นเสียงทุกคนรอบุญช่วยจนกระทั่งบ่ายโมงนะสิบโมง
ถึงบ่ายโมง
สิบเอ็ดโมงสิบสองโมงบ่ายโมงสามชั่วโมงนะครับ
สามชั่วโมงไม่มา
คุณบุญช่วยไม่มา
ไม่มา
แล้วทีนี้
เจ้าคือผู้อำนวยการก็กระวนกระวายครับ
คือทุกอย่างพร้อมแล้วไงห้องก็พร้อมดนตรีก็พร้อม
คอยคนคนเดียว
ฮะ
ฮะ
ก็เลยแบบ
ส้ม ก็เลยหล่นที่คุณสง่าก็
คุณสง่าก็เลยเสียบ <laughs> จับจับคุณชาญยังแขนเสียบ
นะฮะ เออ
เออ
เกิดเลยครับ แม่นี้มีคุณนักร้องปลายแถวนะครับคุณชาญพูดถึงตัวเองผมเป็นนักร้องปลายแถวซึ่งกำลังอยากจะร้องอัดเปล่งเสียงเหลือเกินแต่ไม่มีโอกาส
อ่า
ครูสง่าก็บอกว่าเอาเด็กคนนี้สิ
คุณสง่าครับ
อ่า
เรียบร้อยโรงเรียนชาญเรียบร้อยโรงเรียนสง่าคัมภีร์
คือพูดง่ายๆว่าคุณ
คุณคุณชาญก็รออยู่แล้ว
คุณชานี่คงไปกับคุณสง่า
ในใจลึก
เขาซ้อมกันอยู่แล้ว
คือคือเป็นเด็กไง
ๆ
ผม
คือ
อ๋อ
เรียกว่าเป็นเด็กปั้น
เด็กปั้นครับ
อืมก็ก็ติดติดสอยให้ตามคนสมัยก่อนเนี่ย
ตกลงแต่ไม่ไม่ปรากฏว่าตกลงว่าคุณบุญช่วยมาไหมก็ไม่ปรากฏ
ไม่มาฮะ
บันทึก
ไม่มาก็เลยถูก
ไม่มาทั้งวันเลยไปไหนก็ไม่ทราบ
ครับ คือ
พลาดโอกาสไปไปเชียงใหม่ไงไปเชียงใหม่
ครูสง่าเนี่ยแค่ให้ผมฟังนะบอกไอ้พวกนักร้องเนี่ย
ฮะ
มันต้องซื้อเหล้าเลี้ยงอัวไว้
อ๋ออ๋อ
แล้ว จานเดียนแก่เนี่ยไปร้องเพลงหน้าม่านก่อนก่อนจะได้อัดเป็นเสียงไง
ซื้อเราเลี้ยงทุก
อ่า
ได้ตังค์ซื้อเหล้าเลี้ยงครูสง่า
วัน
ไม่และอีกอย่างหนึ่งคนสมัยก่อนเนี่ยความที่เขาใฝ่อยากจะดังเนี่ย
ลุงแจ๋ว
ฮะ
เขาต้องติดสอยให้ตามครูบาอาจารย์ครูบา
ครับ พี่สายให้ตามครูครับ
อื
อาจารย์ไปไหนเขาไปด้วย
มก็ก็เลยได้ผล
ก็เลย
บอก
อย่างที่เห็น
ได้ผล
ผมร้องวันนั้นสี่ห้าเที่ยวเหงื่อแตกมากเลยครับ
อ่า
เป็นผลงานที่ปรากฏเป็นแผ่นมาจนทุกวันนี้ที่ฟังกันเมื่อกี้นะครับ
อืม
ค่ะ
นั่นแหละ วันนั้นได้ค่าตอบแทนห้าสิบบาท ห้าสิบบาทขณะที่ทองก็น่าจะ ร้อย
ปีพศสองสี่เก้าศูนย์
สองสี่เก้าสอง
ไอ้สองสี่เก้าสอง
เท่าไหร่ครับทอง
เอ่อทองเนี่ยสามบาทกว่าค่ะไอ้สามร้อยกว่าบาท
สามบาท สามร้อยกว่าบาทครับครับ
หาทองสามร้อยกว่าบาทพี่เกิดสองปีไงพี่เกิดเก้าศูนย์
โหห้าสิบบาท
ครับ
ห้าสิบบาทสมัยนั้นก็ไม่น้อยนะพี่
โอ้โหห้าสิบบาทเยอะ
ถ้าทองสามร้อยบาทเนี่ยเทียบตอนนี้สองหมื่นเนี่ยนะฮะ
อ่าอ่า
นี่ปีพอ
ก็ได้ประมาณเจ็ดแปดพันนะถ้าเทียบเดี๋ยวนี้
อ่าอ่า
ปีพศสองพันห้าร้อยสิบน่ะ
นะฮะ ได้ไหมฮะห้าพันกว่าบาท
สองพันห้าร้อยสิบอ่ะพี่ออกรายการทีวีช่องสี่มันพรมมาวันแรกพี่ได้ตั้งยี่สิบห้าบาท
ครับ
โอ้โหได้เยอะ
ยี่สิบห้าบาทขณะที่ทองสี่ร้อยใช่ไหมประมาณ
ยี่สิบห้าบาท ขณะที่ทองสี่ร้อย
สมัยนี้ซื้อข้าวแกงยังไม่ได้เลยพี่ยี่สิบ
ครับ
แล้วเล่นละครเรื่องแรกเป็นนางเอกร้อยห้าสิบบาท
ห้าบาท ครับ
อืม
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้โหตายแล้ว
ค่าตัว
ทองห้าสิบสตังค์
อืมได้ทอง
อืมเป็นหมื่นนะ
สองสลึงทอง
ครับสมัย
เทียบเทียบเป็น
ทองสองสลึง
นั้นสลึงหนึ่งเขาก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ได้แล้ว
หมื่น ครับ
เออ
ทีนี้เมื่อกี้พี่ต้อยถามมาไว้ประเด็นหนึ่งผมก็คาใจเหมือนกัน
นี่คงคงจะเป็นคำตอบมั้ง
ครับ
ว่าเป็นเพราะเพลงนี้มันเกิดขึ้นจาก ความรู้สึกของครู
ครับ
ที่แต่งเพลงออกมา
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วครูเป็นผู้ชาย
อืมนี่กำลังจะถามพี่ต้อย
ก็เลยเป็นอาจจะเป็นคำตอบได้ว่าเพลงนี้จึงถูกร้องโดย
อ๋อนัก อ๋อ
ทำ
ผู้ชาย
พี่ต้อยไม่ลืมประเด็นเลยนะเนี่ยอ่านักร้องก็เลยเป็นผู้ชายใช่ไหม
ไม่ลืมประเด็น อ่าพี่มีความรู้สึกว่าผู้หญิงร้องเพลงนี้จะซาบซึ้งมากกว่าผู้ชาย
แต่ก็มีเพลงอื่นนะครับที่ครูไพบูลย์แต่งเกี่ยวกับ เรื่องของแม่เนี่ย โอ้ชนกชนนีก็ให้พวกลัดดาศรีวรนันท์ ใครต่อใครร้องเนี่ยฮะแต่ว่าก็ดังไม่สู้เพลงค่าน้ำนมนี้ได้นะครับ
ฮะ เพลงนี้ค่าน้ำนม ฮะ
และชาญเย็นแขเนี่ยก็ได้ร้องเพลงของครูไพบูลย์ทั้งหมดหกสิบหกเพลงนะครับท่านเขียนบันทึกเป็นลายมือไว้
โอ้โหเหรอฮะ
คือผมผมมีไอ้ซีล็อกลายมือท่านด้วย
แล้วครูไพบูลย์นี่แต่งเพลงทั้งหมด
โอ้ ไม่รู้จะนับยังไงครับก็เป็นพันๆเพลงนะฮะ
อ๋อ เหรอฮะ
ครับ เช่นเพลงเอาเฉพาะที่ร้องโดย
เก่งมาก
ชาญเย็นแขนะครับ ค่าน้ำนม แม่สีเรือนแม่สีเอ๋ยแม่สี
แม่สีเอ่ยแม่สีเรือนเนี่ยคนนี้ไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
สามหัวใจ
นี่เขาถึงต้องเอาบอก
นี่ยังนั่ง
สาม
พี่ต้อยช่วยมา
นั่งฟัง
หัวใจ
นั่งหน่อยเพราะผมเกิด
นะฮะ
สาบแล้วไม่ขอรักใครไฟ
ไม่ขอรักเลยไฟ
ตกลง
ปอง
ปอง
ตกลงกี่เพลงฮะของ
แล้วก็เพลงใดอีกเพลงหนึ่ง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก กลิ่นโคลนสาบควายยาดูหมิ่น
โอ้โหอันนี้แหละ
ชาวนาเหมือนดังตาสี
ก็ สรุปว่าหลายเพลงนะพี่วัด
ไม่เป็นเพลงที่ดี
เพลงดังทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
ตารางดวงใจ
ผมเคยได้ยินหมดเลยเพลงเหล่านี้
ดวงใจอาดูศูนย์ความรักในฤทัยโอชีวิตระบมทมในนั้นใครในเล่าดังเราตรอมตรมเป็นเพลงที่ใช้ภาษาได้ดีมาก
ละเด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  ดี
แม่เสียดายว่าเวลามันเบรกนี้มันหมดแล้ว
อืม คำไหนนอนนั่นเสียงกระซิบ
นะครับ
เอาอีกสักหน่อย
สั่งโอ้ชนกชนนี
ตกลง